จะกินแฮมเบอร์เกอร์กุ้งกับแม่นะแม่ยังไม่มีกาแฟกินเลยเนี่ยกินแฮมเบอร์เกอร์กุ้งก่อนเดี๋ยวไปเลือกตั้งจะกินแฮมเบอร์เกอร์กุ้งกับแม่โอ้โห ครับผมขอมือขอมือขอมือครับผมโอ้ ได้ละนี่ ให้แม่กินมั้งไม่ได้เลยลูกแม่กินก่อน ร้อน มันไม่ซอสหรอกไม่ซอส ร้อน <laughs> ต้องร้อนต้องเผ็ดมือมาก็มีคนโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเผ็ดเผ็ดร้อนเอ้ยไม่เผ็ดหรอกแต่มันร้อนออกไปไหมครับผม ไม่เอาข้าวให้กินอ่ะวันนี้มี อาหารกล่องกระป๋อง รสเนื้อไปกินข้าวไปกินข้าวตัวเองไปโอเคครับผม สรุปแล้วแม่มันก็อยากกินเลยเพราะมือเมื่อกี้โดนปากโกโก้ <laughs> มันจับเข้าปาก กินไปแล้วครึ่งนึงโอเคลูก เดี๋ยวกินข้าวไป มาจากไปเลือกตั้งละ หมดแล้วครับ เบอร์เกอร์กุ้งหมดแล้วครับ ชอบกินนานๆให้กิน แม่กินไปด้วยทำงานไปด้วยไง ลูกก็เลยเห็นขอกิน ครับผมไปไปเดี๋ยวแม่ซักผ้าก่อนแม่ปั่นผ้าที่นอนเถอะ น้องก็ร้องวายหาละไปละมันแฉะเดินลำบากมากเลย ลูกแฉะแฉะแฉะ ไป เดี๋ยวแม่เปลี่ยนน้ำให้ลูกมาล้างถัง ไปไปฉี่ไปก่อนไปโอ้ยเหยียบแม่ เดี๋ยวไปกินข้าวไปกินข้าวก่อนไปไปกินข้าวก่อนให้เรียบร้อยก่อนไปกินข้าวให้เรียบร้อยก่อนโอเคแม่ทำงานก่อน